โอ้โห เกิดอะไรขึ้นกับราคาทองคำครับเนี่ย วันนี้เราจะมาเจาะลึกสถานการณ์ที่ต้องบอกว่าร้อนแรงที่สุดในแวดวงการลงทุนตอนนี้เลยก็ว่าได้ นั่นก็คือราคาทองคำที่พุ่งทะยาน ทุบทุกสถิติที่เคยมีมา เดี๋ยวเราไปดูกันครับว่าเบื้องลึกเบื้องหลังของปรากฏการณ์นี้มันคืออะไรกันแน่ เจ็ดหมื่นหกร้อยห้าสิบ บาท นี่คือตัวเลขต่อทองคำหนึ่งบาทที่ทำเอาหลายคนต้องขยี้ตาในเช้าวันนี้เลยนะครับ แต่ตัวเลขเนี้ยมันไม่ใช่แค่ราคาสูงธรรมดานะครับ แต่มันคือการสร้างประวัติศาสตร์หน้าใหม่ให้กับวงการทองคำไทยเลยทีเดียว ใช่แล้วครับ เมื่อช่วงเช้าของวันพุธที่ ยี่สิบเอ็ด ราคาทองคำในบ้านเราได้พุ่งทะยานไปสร้างจุดสูงสุดใหม่เป็นประวัติการณ์หรือที่เรียกกันว่า all time high อย่างเป็นทางการไปเรียบร้อยแล้วครับ เอาละครับ ทีนี้เราลองมาลงรายละเอียดของตัวเลขที่น่าทึ่งนี้กันหน่อยว่าเบื้องหลังสถิติใหม่เนี่ยมันมีอะไรที่น่าสนใจซ่อนอยู่บ้าง คือสถิติใหม่ครั้งนี้เนี่ยมันไม่ได้แบบค่อยๆ ขยับขึ้นมานะครับ แต่มันเป็นการพุ่งขึ้นพรวดเดียวเลย บวกไปถึง หนึ่งพันห้าสิบ บาท ทันทีที่เปิดตลาดตอนเช้าเลย ซึ่งถือว่าเป็นการปรับขึ้นในครั้งเดียวที่สูงมากๆเลยครับ อ่ะ เพื่อให้เห็นภาพชัดขึ้น ลองมาดูตารางนี้กันครับ ถ้าเราเทียบกับราคาปิดของเมื่อวานนะฮะจะเห็นเลยว่าราคาทองคำแท่งเนี่ยกระโดดจาก หกหมื่นเก้าพันหกร้อย บาท มาเป็น เจ็ดหมื่นหกร้อยห้าสิบ บาท ส่วนทองรูปพรรณโอ้โห ยิ่งไปไกลเลยครับ จาก เจ็ดหมื่นสี่ร้อย บาท พุ่งไปอยู่ที่ เจ็ดหมื่นหนึ่งพันสี่ร้อยห้าสิบ บาทเลยทีเดียว แล้วที่มันน่าสนใจไปกว่านั้นก็คือ เรื่องนี้มันไม่ได้เพิ่งมาพีคแค่วันนี้นะครับ เพราะว่าเมื่อวานเนี่ยจริง ๆ ก็เพิ่งทำสถิติสูงสุดใหม่ไปเหมือนกัน แถมยังเป็นวันที่ตลาดผันผวนหนักมาก จนสมาคมค้าทองคำต้องประกาศปรับราคาตลอดทั้งวันถึง สิบแปด ครั้ง ไม่ธรรมดาเลยจริง ๆ ทีนี้คำถามสำคัญเลยก็คือ แล้วมันเกิดอะไรขึ้นล่ะ อะไรคือสาเหตุที่ทำให้ราคาทองคำมันถึงได้พุ่งขึ้นแรงขนาดนี้ ซึ่งคำตอบของเรื่องนี้เราต้องมองภาพที่ใหญ่ขึ้นครับ ต้องมองออกไปที่ตลาดโลกเลย และคำตอบของคำถามนั้นเนี่ย มันต้องย้อนกลับไปที่หลักการพื้นฐานมาก ๆ ของการลงทุนเลยครับ กุญแจของเรื่องนี้ทั้งหมดเนี่ย มันอยู่ที่คำว่าสินทรัพย์ปลอดภัย หรือ safe haven asset เนี่ยแหละครับ พูดง่ายๆก็คือ โดยธรรมชาติแล้วเนี่ย เวลานักลงทุนรู้สึกว่าเศรษฐกิจโลกมันดูไม่ค่อยดี หรือสถานการณ์โลกมันดูน่ากังวล พวกเขาก็จะรีบย้ายเงินไปเก็บไว้ในสินทรัพย์ที่คิดว่าปลอดภัย ซึ่งหนึ่งในนั้นก็คือทองคำนั่นเองครับ แล้วตอนนี้ไอ้ความไม่แน่นอนที่ว่าเนี่ยมันดันเกิดขึ้นพร้อมกันหลายเรื่องเลยทั่วโลก ไม่ว่าจะเป็นความตึงเครียดทางภูมิรัฐศาสตร์ที่มันเพิ่มสูงขึ้น ความกังวลว่าอาจจะเกิดสงครามการค้ารอบใหม่ระหว่างอเมริกากับยุโรป หรือแม้กระทั่งประเด็นข้อพิพาทเรื่องสหรัฐอเมริกาอยากจะไปซื้อเกาะกรีนแลนด์อีก พอความเสี่ยงในสินทรัพย์อื่นๆมันสูงขึ้นแบบนี้ นักลงทุนก็เลยแห่กันเอาเงินมาพักไว้ที่ทองคำเพื่อความปลอดภัย พอแรงซื้อเข้ามามหาศาล ราคามันก็เลยถูกดันให้พุ่งสูงขึ้นอย่างที่เห็นนี่แหละครับ แล้วต้องย้ำเลยแหละครับว่าปรากฏการณ์เนี้ยไม่ใช่เรื่องที่เกิดขึ้นแค่ในประเทศไทยนะฮะ แต่มันเป็นเทรนด์เดียวกันทั่วโลกเลย ไม่ว่าจะเป็นราคาทองคำในตลาดสากลอย่าง Spot Gold หรือตลาดซื้อขายล่วงหน้า COMEX ที่สหรัฐอเมริกา ทุกที่ต่างก็พุ่งขึ้นทำสถิติสูงสุดเป็นประวัติการณ์เหมือนกันหมดเลยครับ โอเค ทีนี้เราลองมา zoom in ดูใกล้ๆกันหน่อยดีกว่าว่าไอการพุ่งทะยานในวันนี้เนี่ยมันเป็นส่วนหนึ่งของแนวโน้มที่กว่ายังไงในช่วงสัปดาห์ที่ผ่านมา ถ้าดูจากไทม์ไลน์นี้จะเห็นภาพเลยครับว่ามันเดือดขนาดไหน จะเห็นว่าช่วงกลางสัปดาห์เนี่ยมีราคาย่อตัวลงไปนิดหน่อยนะครับ แต่พอมาถึงวันจันทร์ที่ สิบเก้า มกราคมเท่านั้นแหละครับ ราคาเริ่มกลับมาทำสถิติสูงสุดใหม่ แล้วก็ทำลายสถิติตัวเองอีกครั้งในวันอังคารที่ ยี่สิบ ก่อนที่จะมาระเบิดฟอร์มทุบทุกสถิติแบบไม่เหลือซาก ในเช้าวันที่ ยี่สิบเอ็ด นี่คือโมเมนตัมของแรงซื้อที่มันแข็งแกร่งแล้วก็ต่อเนื่องจริง ๆ และทั้งหมดนี้ก็พาเรามาถึงคำถามที่สำคัญที่สุดในตอนนี้เลยครับว่า หลังจากที่ราคาทะยานขึ้นมาทำลายทุกสถิติแบบนี้แล้ว แล้วต่อจากนี้ล่ะ ทิศทางของทองคำจะเป็นอย่างไรต่อไป นี่คือสิ่งที่นักลงทุนทั่วโลกกำลังจับตามองกันอย่างใกล้ชิดที่สุดในเวลานี้เลยครับ